นี่ครับเป็นกองเชียร์ครับนี่กองเชียร์ของแต่ละพรรคการเมืองนะครับเข้ามาเตรียมความพร้อมแล้วบรรยากาศที่จะเอาชูมือได้ครับชูมือได้ โอ้เนี่ยดูคึกคักขนาดไหน โอ้ นี่นี่นี่ถือว่าซ้อมนี่ถือว่าซ้อม แต่ผมบอกงี้ก่อนผมบอกงี้ก่อนเราจะมี ข้อปฏิบัติครับคุณผู้ชมครับกองเชียร์นะ นี่ฮะหนึ่งไม่อนุญาตให้นำอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาในบริเวณห้องดีเบตดังนี้อุปกรณ์ที่ส่งเสียงดังห้องดีเบตแต่ลมครับไม่ได้ กลองตึมๆๆไม่ได้ นกหวีดไม่ได้เครื่องขยายเสียงขนาดเล็กไม่ได้แท่งไฟที่มีความยาวเกินสามสิบเซนติเมตรไม่ได้ปากกาเลเซอร์ไม่ได้ป้ายขนาดใหญ่ที่บดบังวิสัยทัศน์ของผู้อยู่ด้านหลังก็ไม่ได้ผ้าเชียร์ขนาดเกินยี่สิบคูณแปดสิบเซนติเมตรก็ไม่ได้นี่คือคร่าวๆแต่ที่ว่าที่สำคัญครับนี่ฮะเอออาวุธมีคมหรือวัตถุอะไรต่างๆก็ไม่ได้เพราะว่าด้านหน้าครับตรงนี้ฮะเรามี เจ้าหน้าที่ตำรวจครับมาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับเราไม่พอครับที่ด้านหน้าตรงนั้นตรงทางเข้าคุณผ่านเข้ามานะหากว่าคุณติดอาวุธเสร็จฮะโดนรวบทันทีครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่รออยู่แล้วนะครับมาดูแลความปลอดภัยให้